ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีกหนึ่ง อุนซาน เอช ดี เอฟ ซี ชนะ เอฟ ซี โซล หนึ่งศูนย์ แทจอนซิติเซน เอฟ ซี เสมอ กังวอน เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง เจจูยูไนเต็ดชนะ โปฮังสตีลเลอร์ สองหนึ่ง ผลฟุตบอลญี่ปุ่น เจ หนึ่ง ลีก คอนซาโดเล่ ซัปโปโร เสมอวิสเซลโกเบ หนึ่งหนึ่ง เอฟ ซี โตเกียว ชนะ อันไบเล็กนิอิงาตะ สองศูนย์ ผลฟุตบอลญี่ปุ่น เจ สอง ลีก คาโกชิมะ ยูไนเต็ด เอฟ ซี เสมอเทสปาคูซัตสึกุมะ หนึ่งหนึ่ง ฟูจิเอดะ เอ็ม วาย เอฟ ซี แพ้ เอฮิเมะ เอฟ ซี ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีกสอง ชุนนัมดากอน ชนะอันซานมูกุงฮวา เอฟ ซี สามสอง เชนันซิตี้ แพ้ ซูวอนซัมซุงบลูวิง หนึ่งสอง ชุงบักเชอองจู เอฟ ซี ชนะ อันซันกรีนเนอร์ เอฟ ซี สองหนึ่ง ผลฟุตบอลนอร์เวย์เอลีเตเซเรียน แซนเดอร์ฟยอช ชนะ โบโดกริม สองหนึ่ง ออดบีเค แพ้แฮมแคม หนึ่งสอง ลีนสตอม ชนะ สตอมกอสเซส สามหนึ่ง เฟเดริกสตัดเสมอโมด ศูนย์ศูนย์ ไวกิ้งชนะคริสเตียนซุน สองศูนย์ บรานเสมอเฮาเกซุน หนึ่งหนึ่ง ทอมโซ แพ้ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโล หนึ่งสอง ผลฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคาน มาลบี้ ชนะมาโล สองหนึ่ง ไอเคซิริอุส เอฟซี ชนะ จี เอ ไอ เอส โกเตบอร์ก สามหนึ่ง ผลฟุตบอลอียิปต์พรีเมียร์ลีก เนชั่นแนลแบงก์ออฟอียิปต์ เอสซี แพ้ สโมฮา เอสซี หนึ่งสอง ผลฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่ง มาลวิกเลนี เสมอ ยู เอฟ เอ็ม เอ็น ยาริก ศูนย์ศูนย์ อาร์ฟตูเรดดิ้ง แพ้ ทออาคูเลียรี่ ศูนย์สาม ผลฟุตบอลฟินแลนด์ยาโคเนน พี เค เคสกิยูยูซิมา แพ้ เค พี วี คอกโคล่า สี่ห้า เอฟ ซี แจ๊ส ชนะ โอ แอล เอส อูรู สามหนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียนิวเซาท์เวลส์พรีเมียร์ลีก ซิดนีย์โอลิมปิก แพ้ เซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์สยุวชน หนึ่งสอง เอเปียไลท์ฮาร์ช เอฟซี เสมอ วูลองกองวูฟ หนึ่งหนึ่ง เซนต์จอร์จ เอฟซี แพ้ เอ็น ดับเบิลยูเอส สปิริตส์ เอฟซี ศูนย์สอง มาโคนีสเตทไลออนส์ ชนะเซนต์จอร์จซิตี้ เอฟเอ สองหนึ่ง เฮลยูไนเต็ด เอฟซี แพ้ ซูเทอร์แลนด์ชาร์ค ศูนย์สอง ผลฟุตบอลจีน ฟุตบอลซุปเปอร์ลีก ชิงเต่าเวสต์โคสต์ ชนะเจ้อเจียงโป ห้าสอง ซานตงไท่ซาน เสมอชิงเต่าไฮนุย หนึ่งหนึ่ง เหมยโจวฮักกา ชนะหนานทงจือหยุน สองหนึ่ง เซินเจิ้นเผิงซิตี้ เสมอเหอหนานเอฟซี ศูนย์ศูนย์ เซี่ยงไฮ้เซินหัว ชนะฉางชุนย่าไถ่ สามสอง ผลฟุตบอลมาเลเซียซุปเปอร์ลีก สลีปาฮัง เอฟซี แพ้ เนกรีเซมบีลัน ศูนย์สอง ผลฟุตบอลสกอตแลนด์ลีกคัพ บอนนี่ลิกโรส เอฟซี แพ้ดันดี หนึ่งเจ็ด ฟันเคิร์ก ชนะดันดียูไนเต็ด สองศูนย์ สเตทเฮาส์มัวร์ ชนะบัคกลีทริสเทิล สี่ศูนย์ แอนนันแอตเลติก ชนะอินเวอร์เนสซีที เอฟซี หนึ่งศูนย์ เอลจินซิตี้ แพ้ ฮีเบอร์เนียน ศูนย์ห้า ปีเตอร์เฮด แพ้ ควีนปาร์ค ศูนย์ห้า อีสต์ไฟร์ ชนะกรีนน็อกมอร์ตัน สามศูนย์ พาทริกทิสเซิล ชนะมอนโทรส สามสอง เดอะสปาร์ตัน แพ้ ดันเฟิร์มลินแอตเลติก ศูนย์สาม ดัมบาร์ตัน เสมอ อีสต์คลินบริก หนึ่งหนึ่ง มาเธอร์เวล ชนะ เอดินเบิร์กซิตี้ สามศูนย์ สแตนแร แพ้ รอสเคาน์ตี้ หนึ่งสาม เบรชินซิตี้ แพ้ เซนต์จอห์นสโตน หนึ่งสอง ฟอร์ฟาแอตเลติก แพ้ ลีฟวิงสตัน ศูนย์สอง สเตอร์ริงอัลเบียน แพ้ เลสโลเวอร์ ศูนย์สาม ควีนออฟเซาท์ แพ้อเบอร์ดีน ศูนย์สาม ผลฟุตบอลโรมาเนียซุปเปอร์ลีกา เซปซิโอเอสเค สฟานตูกีออเก ชนะ เอฟซี โปลิเทคนิกาไอซี หนึ่งศูนย์ ยูทีเออารัสเสมอ ราปิดบูคาเรสต์ หนึ่งหนึ่ง เอฟซีเอสบี เสมอ ยูนิเวอร์ครูซ หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลรัสเซียเฟิร์สลีก อาร์เซนอลทูล่า ชนะ เชอร์โนโมเรสโนโวรอสซี หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลฟินแลนด์ยักโคสลีกา ไซนาโจเอ็นเจเคอาคาทิเมีย ชนะ พี เค สามห้า เฮลซิงกิ สามศูนย์ ที พี เอส ตูคู แพ้ ซาลอนพันลอยลิเจส สองสาม ผลฟุตบอลรัสเซียซูเปอร์คัพ เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ชนะ เอฟ ซี คราสโนดา สี่สอง สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อ ทีเด็ดเจ็ดมัม แอท จีเมล ดอท คอม ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ ช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ